วันนี้ไม่มีใครผ่านมาให้เล่นสงกรานต์เลย เฮ้ยพ่อจะเสียงอะไรเฮ้ย Siren Head
ยิง เฮ้ยมันมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยยิงยิงยิง
ดังต่อดัง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกี่ตัวกี่ตัว
5 1 2 3 4 5ตาย
เฮ้ยตายตายยังเฮ้ย
ตายแล้ว
มันจะมาเล่นสงกรานต์กับเราหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเงินยิงมาสิ เฮ้ย เฮ้ยไหนไปดูดิ
หยิบคนละตัวกันทุกคน
เฮ้ยมันกลายเป็นตัวเล็กเหรอ
ใช่ทุกคนหยิบคนละตัวกันตัวหยิบ
นี่ไง เฮ้ยสงสัยมันอยากมาเล่นสงกรานต์กับเราแน่เลยเอาไปเล่นสระว่ายน้ำที่บ้านกัน
ไป
ให้
โต
เฮ้ย
ล้างหน้าเลย ล้างหน้า
โอ้ล้างหน้าเลย
ล้างเสร็จแล้ว
ไหนได้อะไรมาบ้าง
แล้วไปได้สองตัวจ้ะ
เฮ้ย
ดูเล่นบุ๊กได้หนึ่งตัวเราเล่นหนึ่งตัว
นี่ไงมันจะมาเล่นเฮ้ยมันจะมาเล่นกับเราแน่เลย มันจะมาเล่นกับเราแน่เลย โอ้โหเนื้อ โอ้โหโอ้โห โอ้ตัวนี้แข็งมาก
ไปละ ยิงไฟมัน
เอา
การหลอกเนี่ย พ่อเอ๋ไซเฮดมาเล่นน้ำกับเราอะแต่ว่าถูกตัวว่ายหมดมีเหยื่อตัวหนึ่งที่มันยืนอยู่
เฮ้ยไหน เฮ้ยมันยืนได้ยังไงหรือลงมาดูสิ ยืนเองเลยนะ หรือว่ามันยังไม่ตาย
ใช่
หรือว่ามันยังไม่ตาย
สิงโต
<laughs> นี่คือรางวัลของพวกเจ้าที่พวกเจ้าปราบSiren Headได้ไม่ให้มันไปทำลายผู้คนในวันสงกรานต์นั่นก็คือ <laughs> พิซซ่าถาดใหญ่
เ
อร่อยไหม
อร่อย Enjoy ครับผม Enjoy Enjoy ครับผม ไอ้นี่ถือเกียร์ดู เกียร์ โย่ มาแล้วแบบ